สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ มาส่งรถโฟล์คลิฟท์ให้กับลูกค้าบริษัทนี้ค่ะ รถมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูรถกันเลย ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นสเปค 2.5 ตัน ยกสูง 3 เมตรค่ะ เป็นดีเซลเครื่องญี่ปุ่น ISUZU C240 ค่ะ
เรามีช่างคอยแนะนำขั้นตอนการใช้งานดูแลรถของแต่ละวันให้ด้วยค่ะว่าแต่ละวันต้องดูอะไรบ้างเช็คอะไรบ้างค่ะ
อันนี้มันจะเป็นผ้าคลุมหลังคา ก็เป็นพวกประแจบล็อกของรถธรรมดา ขอบคุณค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ